สวัสดีครับวันนี้นะครับผมได้ไอเทมใหม่มานะครับเป็นคีย์บอร์ด Wooden Wrist Rest นะครับก็อีกอันหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนะ Mouse Wrist Rest นั่นเองนะครับเอาไว้รองข้อมือเมาส์นะโหแต่ผมชอบคือมันสวยมากทุกคนแบบลายไม้แบบดีสวยงามพรีเมียมเลยข้างล่างมียางด้วยเล่าก่อนว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไม้วอลนัทแท้นะครับลายไม่มีซ้ำแน่นอนนะผมคิดว่าหลายคนนะแกะกล่องมาแบบได้ลายไม้ที่แบบไม่เหมือนตัวโชว์อ่ะมันเป็นแบบ limited ลายไม้ขวางบ้างไม้นู่นไม้นี่บ้างนะครับสิ่งที่ผมชอบคือแบบมันพรีเมียมอะทุกคนแบบใช้งานแล้วแบบ feeling ดีมากๆนะครับอันนี้ผมขอให้ฟังนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมียางสองจุดกันลื่นนะครับเวลาวางไว้บนโต๊ะเราใช้งานมันก็ไม่ขยับมีตัวนี้มันดียังไงนะครับมันคือยกระดับระดับทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยกข้อมือยกนิ้วยกทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้การใช้งานคีย์บอร์ดของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับมันทำให้เราสบายมือมากจริงๆโอเคเดี๋ยวผมลองวางให้ดูนะนี่พอวางไปอ่ะมันจะพอดีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้หยิบไซส์ที่พอดีมานะถ้าเราขายนะครับจะมีสามไซส์ให้เลือกนะก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมาะสำหรับคีย์บอร์ดทั่วไปที่คนเคยเห็นนะครับแล้วก็ไซส์กลางที่จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถใช้ได้กับคีย์บอร์ดรุ่น Layout เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคีย์บอร์ดไซส์เล็กสุดไม่เล็กสุดสิเรียกว่าเป็นไซส์ที่คนใช้เยอะแล้วกันใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆของแต่ละไซส์นะครับสามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยครับผมเคยทำรีวิวครบทั้งสามไซส์ไว้แล้วนั่นเองนะครับเรากลับมาที่เจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับการลองเนี่ยมันดียังไงใช่ไหมครับมันช่วยลดอาการปวดข้อมือหรือว่าปวดนิ้วหรือว่าการชาต่างๆจากการใช้งานคีย์บอร์ดนานๆได้นะครับอันนี้ผมเอาออกนะพอเอาออกใช่ไหมครับการที่ผมวางข้อมือลงไปเนี่ยเห็นไหมคุณสังเกตตรงข้อมือผมนะมันจะยกขึ้นทำให้การทำงานของผมอ่ะมันไม่ค่อยสบายมือสักเท่าไหร่นะครับการที่ผมจะพิมพ์มันก็ต้องแบบอย่างเงี้ยการที่ผมจะกดข้างบนอ่ะเห็นปะมันแบบไม่ค่อยสบายเลยนะครับแล้วก็มีคนถามว่าเอ้าเราก็ยกคีย์บอร์ดข้างหลังขึ้นมาสินี่ยกขึ้นมามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้แหละนะอันนี้การยกขึ้นมามันก็ช่วยได้นิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ยังชันอยู่ดีเนี่ยมันชันอย่างนี้เลยนะมันสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ดีที่สุดนะครับหาเจ้าตัว wrist rest มาลองนะครับพอเราลงไปแล้วเนี่ยวางมือลงไปนะเห็นไหมแขนของผมนะครับขนานแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ทำให้ข้อมือของผมเนี่ยไม่หักแล้วนะครับอันนี้ก็จะสบายมือแล้วก็ทำให้การพิมพ์งานของเราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสบายคือจริงที่ผมใช้ตอนแรกนะผมไม่ได้คิดถึงว่ามันจะสบายจริงหรือเปล่านะแต่ว่ามันสวยก่อนอย่างแรกเลยผมแค่เห็นความสวยปุ๊บผมจัดเลยผมเอามาใช้ก่อนเลยแต่พอใช้ไม่นานเนี่ยชินนะทุกคนเพราะว่าวันที่เราเอาตัวนี้ออกนะแล้วเรามาใช้แบบเปล่าๆอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมือเราชันอย่างนี้ทำไมข้อมือเราหักแล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าอยากทำงานนานแล้วอ่ะมันแบบมันเมื่อยมันล้าไปหมดเลยนะครับซึ่งการมีอันนี้มันก็ตอบโจทย์นะครับป้ายยากันไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวคีย์บอร์ด Wooden Wrist Rest นะครับใครซื้อไปก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะผมอยากรู้ทุกคนได้ไลน์กันอะไรกันไปนะครับต่อมาที่ผมอยากแนะนำนะครับจะเป็นเจ้าตัว เมาส์ wrist rest นั่นเองนะครับที่เอาไว้สำหรับรองข้อมือเวลาใช้งานเมาส์นะปกตินะครับถ้าเป็นเมาส์ธรรมดาที่ไม่ใช่เมาส์เพื่อสุขภาพนะครับมันก็จะขยับแบบนี้นะอันนี้คือเมาส์มันดีนะครับทรงมือผมก็เลยจะแบบดูดูดีแล้วใช่ไหมแต่ว่าบางคนอ่ะใช้งานเมาส์แบบนี้นะเห็นไหมทุกคนหักข้อมือหรือเปล่าไปลองสังเกตตัวเองดูนะการใช้งานแต่ข้อมืออ่ะมันทำให้เราปวดข้อมือได้นะมันมีนะครับบางคนที่ใช้เมาส์เร็วเนี่ยมันปรับความเร็วเมาส์ได้ไหมครับเรื่องของ ดี พี ไอ นะครับปรับให้เร็วขึ้นได้โดยที่ ดี พี ไอ สูงก็ขยับเมาส์น้อย ดี พี ไอ ต่ำขยับเมาส์เยอะโอเคอันนี้ก็ผมจะไม่เจาะลึกมากนะเดี๋ยวมันจะเนื้อเกินไปนะครับการใช้เจ้าตัวเมาส์ wrist rest เนี่ยจะมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับทำให้เราวางลงไปนะครับอันนี้ผมวางลงไปนะพอวางเข้าเสร็จแล้วมันต่างยังไงอันนี้ผมก็ยังหักข้อมือได้นี่แต่ว่า มันจะช่วยล็อกข้อมือของเรามากขึ้นนะครับมันจะช่วยให้เราแบบขยับข้อมือมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าผมขยับแต่ตรงนี้ใช่ไหมตรงอุ้งมือผมเนี่ยมันจะแบบขูดกับโต๊ะมันก็แบบไม่ค่อยสบายใช่ไหมครับมีอันนี้ปุ๊บขยับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไม่เสียดสีกับโต๊ะแล้วก็ล็อกข้อมือของเรานะเนี่ยเห็นปะผมจะขยับข้อมือได้น้อยลงกว่าเดิมเยอะเลยนะเห็นปะมันจะพยายามแบบพาผมไปทั้งแขนเลยนี่ก็เป็นข้อดีของตัวเมาส์ wrist rest นั่นเองนะครับก็จะช่วยให้ข้อมือเราล็อกเอาไว้แล้วก็ลดอาการปวดข้อมือได้ด้วยนะครับมันเหมาะกับใครใช่ไหมครับมันเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยใช้แผ่นรองเมาส์อ่ะผมว่าน่าจะเยอะแหละใช้แบบเมาส์กับโต๊ะไปเลยแล้วก็แบบขยับเอาบางคนแบบเจอพื้นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะแบบแสบตรงอุ้งมือได้นะครับก็ใช้นานๆก็ระวังด้วยนะครับหาเจ้าตัวที่รองสักอันหนึ่งไปนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ข้อมือของเราเนี่ยไม่เสียดสีกับโต๊ะจนเกินไปนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้ใช้แผ่นรองเมาส์นะมันยังแบบเลื่อนดีแบบสบายข้อมือขนาดนี้ถ้าคุณใช้แผ่นรองเมาส์นะครับมันก็จะมี feeling แบบนุ่มลื่นกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็ต้องลองใช้งานดูนะครับใครที่อยากลองเนี่ยก็สามารถลองที่โชว์รูม DreamDesk ของเราได้เลยนะครับวันนี้มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะมาไม่ยาวไม่เยอะนะครับเข้ามาป้ายยาสองอย่างพอคิดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยยกระดับข้อมือของคุณแล้วกันเนาะมันยกระดับทุกอย่างขึ้นจริงๆแหละยกให้คุณได้แบบสบายมากยิ่งขึ้นยกให้คุณใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นลดอาการปวดต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง DreamDesk ของเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะพามาดูอะไรกันต่อนะครับสำหรับ desk setup อี พี ต่อไปนะว่าเราจะพาไปลุยอะไรป้ายยาอะไรกันดีนะครับก็เดี๋ยวกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ